เกม Football Manager 26 ที่รอคอยมากระทั่งนานกำลังเตรียมตัวเข้าสู่สนามกับ FIFA โดยเพิ่มทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอย่างเป็นทางการและทำให้เกมเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นในโลกของการจัดการฟุตบอล การร่วมมือระดับสูงนี้ทำให้เกม Football Manager 26 มีความเป็นจริงมากขึ้น และเป็นที่นิยมอย่างมากในตอนนี้ Sports Interactive ผู้พัฒนาเกม Football Manager ประกาศว่ากำลังร่วมมือกับ FIFA เพื่อเพิ่มทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอย่างเป็นทางการลงในเกมรวมถึง FIFA World Cup FIFA Women's World Cup และ FIFA Club World Cup ที่มีความเป็นจริง และมีชื่อเสียงในโลกฟุตบอล แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจอีกแล้ว ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับชุดแข่งของทีมชาติและสโมสรจริง และการถ่ายทอดสดที่มีกราฟิกทัวร์นาเมนต์ที่เป็นเรื่องสำคัญในการเล่นเกมนี่คือการเพิ่มความเป็นจริง และความสนุกให้กับเกม Football Manager ที่ผู้เล่นรอคอยมากระทั่งนาน และนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุด Football Manager 26 จะมีการวางจำหน่าย เป็นที่เริ่มต้นในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า บนแพลตฟอร์มต่างๆ ชนิด PC PlayStation Xbox และ Nintendo Switch ซึ่งเวอร์ชันเริ่มต้นจะมีการจัดการสโมสร เป็นหลักแต่โมดูล การจัดการทีมชาติ ในทัวร์นาเมนต์ FIFA จะมาพร้อมกับการอัปเดตเนื้อหาแบบฟรีในปี สองพันยี่สิบหก ก่อนการแข่งขัน FIFA World Cup สองพันยี่สิบหก นี่คือข่าวดีสำหรับผู้เล่นที่รอคอยการเล่นเกม Football Manager แบบเต็มรูปแบบ และเพื่อนบ้านของ FIFA ที่รักการแข่งขันแบบเป็นทางการแต่เหตุใด Football Manager 26 จึงไม่มีการเพิ่มทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอย่างเป็นทางการในตอนนี้ อย่างไรก็ตามการรอคอย และคาดหวังนี้ จะได้รับการตอบรับในอนาคตใกล้ๆ แหล่งที่มา วี จี ซี เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w videogameschronicle com slash news slash football ขีด manager ขีด sans ขีด deal ขีด with ขีด FIFA ขีด view ขีดแต่ขีด official ขีด world ขีด cup ขีด competition slash